สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถ HONDA CRV G สี่ นะครับ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนจอนะครับผมจอเดิมเนี่ยฟังก์ชันยังไม่ครบครันนะครับต้องการเล่น Google YouTube หรือว่า Google Map นะครับ ก็เลยทำการเข้ามาเปลี่ยนจอ Android ของ Kanzen เข้าไปนะครับ เดี๋ยวหลังจากติดตั้งไปแล้วนะครับ ระบบเดิมๆของรถจะเป็นไง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของจอ Android Kanzen นะครับบนรถ HONDA CRV G สี่ นะครับ ก็ขนาดหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ เก้า นิ้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากชิ้นทั้งชิ้นนะครับนี่ แอร์ก็จะเป็นแอร์เดิมนะครับ ก็ไฟพามาก็ทำงานปกตินะครับ อยู่บนหน้ากากจอ Android เลยนะครับ ก็สเปคของจอตัวนี้นะครับ แรม หก รอม หกสิบสี่ นะครับ ซี พี ยู สอง ซี พี ยู สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นสเปคที่แรงมากๆแล้วนะครับผม ก็หลังจากที่ติดตั้งไปนะครับ เดิมๆของรถเนี่ยก็จะมีกล้องมองหลังเดิม แล้วก็ LaneWatch เดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนของ LaneWatch เดิมโรงงานก่อนครับว่ายังทำงานปกติอยู่หรือเปล่านะครับ เราตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่นะฮะ กล้องทำงานปกติเหมือนเดิมนะครับผมหรือว่าเราจะกดไปตรงๆนะครับ ก็จะมีปุ่ม LaneWatch อยู่นะฮะเรากดไป อ่าก็ใช้งานปกติเลยนะครับ อ่าก็คือทำงานสองแบบนะครับ ก็คือตีไฟเลี้ยวกับกดปุ่ม LaneWatch นะครับ ก็คือ อ่าทำงานเหมือนเดิมนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นส่วนของ การเข้าเกียร์ถอยนะครับ อ่า นี่นะฮะ อันนี้จะเป็น หน้าของกล้องมองหลังนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องเดิมโรงงานเลยนะครับ นี่ มุมต่างๆก็ยังสามารถกดได้ปกตินะครับ ที่ทำงานได้ก็เพราะว่าทำงานผ่านกล่อง แคนบัสนะครับผม ก็ทางร้านมีกล่อง แคนบัส ทุกยี่ห้อนะครับผม ก็สามารถ ใส่กล่อง แคนบัส เข้าไปเพื่อยังคงระบบเดิมรถอยู่นะครับ แอร์ก็นี่นะฮะ จะขึ้นเป็นแอร์ดิจิตอลบนหน้าจอ Android นะครับ เพิ่มลดได้ปกติเลยนี่ โอเค รอสักครู่หนึ่งมันก็จะหายไปนะครับ นี่ ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ ข้อมูลยานพาหนะก็คือ การลิงก์กับรถนะครับผม นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็น เดิมๆของรถนะครับว่ารถวิ่ง กี่กิโลนะครับผมรายละเอียดต่างๆก็จะขึ้นที่เมนูนี้นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นแผนที่นำทางนะครับ ก็คือ Google Map กดเข้าไปนะครับ Fashion Island นี่นะครับ สั่งการด้วยเสียงได้นะครับผม เส้นทาง นี่นะฮะเร็วมากนะครับ กดเริ่ม แบบนี้เลย
มุ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปตามซอยหมู่บ้านมโนรมย์สี่
การ control พวงมาลัยนะครับ control ได้ปกติเลย
ซอยเลียบคลองสอง
นี่
สิบเก้า เข้าสู่ถนนเลียบคลองสอง
อ่า โอเคหรือว่าเราจะเปิดเพลงนะครับ อ่า Control พวงมาลัยเราก็สามารถนะปรับ นะ กดกลับ นี้ฮะ ได้ปกติเลย โอเคหรือว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่าไฟล์เพลงเราก็สามารถเสียบ ยู เอส บี นะครับก็จะอยู่ใต้เก๊ะ ก็สามารถเสียบดูหนังฟังเพลงได้นะครับอันนี้จะเป็นวิดีโอที่ติดกับจอไปนะครับเป็นวิดีโอ สั้นๆนะครับนี่ ภาพคมชัดมากนะครับ นี่นะฮะ ก็สามารถแบ่งสองหน้าจอได้นะครับถ้าเราจะดูหนังไปด้วยเดินทางไปด้วยนะครับ เรากด สัญลักษณ์แบ่งสองหน้าจอครับแล้วเราก็กดแบบนี้เลย โอเค ถ้าเราจะเคลียร์แอปนะฮะเราก็กดรูปถังขยะไปแบบนี้นะครับ วิทยุก็ยังฟังได้ปกตินะครับผมอันนี้เป็นวิทยุเดิมของรถเลย หาคลื่นนะฮะนี่
นะคะยังไงก็ขอให้ enjoy วันหยุดการส่วนคนทำงานก็สู้
ใช้งานได้ปกตินะครับผม โอเคถ้าเราต้องการโหลดแอปเพิ่มเติมก็ไปโหลดใน Play Store ได้นะครับจะเป็น Netflix หรือว่าจะเป็น Disney นะครับผมก็สามารถโหลดมาดูได้นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับอยากติดตั้งจอ Android นะครับมีทั้งขนาด เก้า นิ้ว สิบ นิ้วนะครับ เป็นยี่ห้อของ Kanzen นะครับผมก็สามารถติดต่อร้านไทยคาร์ช็อปได้หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับสวัสดีครับ